ก็สวัสดีกันด้วยพบกับรายการ 4HD นะครับผม ทุกคนไม่ต้องแปลกๆครับว่าเห็นอะไรอยู่ตรงนู้นน่ะ มันคือประตูนรกนะครับผม ผมก็ไปปั๊ม skeleton มาแล้วก็ไป เอาไปเทแล้วก็ สุดท้ายก็ตายเลเวลเหลือ3นะครับผม3ครั้งนะครับตายไป3ครั้ง สุดท้ายได้มาคือประตูนรกครับผมเพราะไม่มี skeleton แล้วมันสบายขึ้นนะครับผม ไปดูที่ผมฆ่า skeleton กันครับผม นี่ครับผม โอ้โหธนู18อันไอ้ สัตว์เอ้ย เพราะฉะนั้นวันนี้ครับผมเราจะผมก็ไปขุดไม้มาเยอะมากเลยนะครับผม ผมก็นะ ขุดไม้มาเยอะพอสมควรดู เอ้ยเห็นแล้วต้องอึ้งกันสิ ดูไว้ดูไว้ไอ้สองครั้งเวรกรรม เอาไปแค่นี้พอ <laughs> ไอ้ห่าเอามาตั้งมีตั้งเยอะไอ้สัตว์เอาไปแค่นี้พ่องเหอะ ผมจะทำเป็น อ้อมวงนะครับไม่แบบ มือตกใจ ผมก็อยากเข้าไปนะแต่ว่าผมจะถึง EP 10แล้วค่อยเข้าไปเลยกันเผื่อมันต้องใช้อะไร ด้วยนะ ขอใช้สมาธิก่อนนะครับ อ้าวไอเฟนพ่อง ว่าไง ไม่พอมันแหลกๆมากเลยครับผม มาตรงนี้มันแหลกๆมากเลยครับ เอาไป40อันพอครับผม เฮ้ยเหนื่อย ดาบผมพังไป2อันนะครับผม เพื่อไปสู้เกลตันนะครับผม ไงล่ะมึง ดาบหินอันนึงดาบเหล็กอันนึงนะครับผม ก็เป็นอะไรที่แย่เม็ดสุดๆ ก็พยายามที่จะสู้นะแต่ว่า สุดท้ายเราก็สู้ได้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณทำไมล่ะครับผู้ชมยังไม่ได้ดูตอนที่เราสู้เลยนะ อย่าถามนะครับว่าทำไมผมถึงว่าทำไมประตูนรกทำไมทำมาแล้วล่ะเรายังไม่ได้ เห็น ผมจะบอกไว้ตรงนี้เลยนะครับ ว่า ผมลืมอัดครับ นั่นแหละครับ ผมกดอัดแล้วมันไม่ติดเช่นเคยครับผม อย่าหาว่าผมเอาข้ออ้างใส่ตัวเลย เพราะมันเป็นเรื่องจริง และพวกที่บอกว่าข้ออ้างเนี่ยเดี๋ยวไปตบหน้าแหกเลยนะครับ ไม่ผมไม่ได้จะตบ เขา เสร็จสักที อุ้ยผมต้องการเพชรอีกอะ ผมไม่ขุด นี่ครับ ผมไปขุดหาเพชรมาใหม่นะครับ ผมเจอมา2ก้อนนะครับผม ก็อยากไปหาอีกไปหาเพชรอีกดีกว่า เอ้ยมาแดกยาก อะไรตรงนี้แดกอะไรตรงนี้แดกอะไรตรงนี้ ผมพาไปดูห้องเกลก็ได้ครับเกลตันนะครับ โอเคปะ เอ้ยเหี้ย spider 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 นี่สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน จะบอก spider มันเกิด spider มันก็ไม่ค่อยได้เกิดนี่หว่า ผมก็ตี spider จนพังมาแล้วนะครับผม อันนี้กล่องนี้ผมยังไม่ได้เปิดเลยครับผมเปิดไปก็กล่องผมยังไม่ได้เปิดเลยนะครับ แล้วก็ อันนี้ผมก็ยังไม่ได้เปิด อ่านมาได้มาตั้งเยอะแล้วเนี่ย ป้ายชื่อเลย อ้าวสไตล์เดิมขุดรอบๆเผื่อเจอเพชรไอสัตว์ รอบๆไปครับพี่น้อง วงการหินด้วยแหละไม่เป็นประเด็นเลย เออเนี่ยผมต้องการหินเนี่ยเอาไปด้วย วงการหินเนี่ย อะไร ดีแล้วไม่ดีไหมมาอยู่ตรงนี้ได้ปะ โอ้ยเมื่อไหร่จะเจอ เพชรลูกพ่อ เหล็กลูกพ่อ พอเถอะครับป่ะ โอ้ย ก็ตอนนี้แม่แทบไม่มีอะไรเลยนะครับผม เผาก่อน อ่านม้านี่ผมว่าจะไปจับม้านะ ม้ามีไหมสักตัว เห็นว่าม้ามันชอบอันนี้ใช่ไหม ก็ลองด้วยกัน ว่าผมเห็นอยู่แถวๆนี้มันมีม้านะ ผมจำบ้านผมมันแถวนี้มันมีม้า นั่นไงม้า ม้าหรือเปล่า ใช่ม้าหรือเปล่า Fish fish อ้าว อ่ะฮะ เชื่อฟังแล้วครับผม อุ้ยขอโทษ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  ยังไงวะ ช่างมันเถอะครับ ไม่อยากขี่อยู่แล้วช่างมัน ขี่ไม่เป็นนะผมแล้วอยากขี่ เป็นอะไรที่แย่เม็ดที่สุดๆ วันนี้ผมไม่มีอะไรทำเลยครับ คลิปลงแล้วคนเขาจะสนุกไหมเนี่ย อ่ะ ไม่ต้องรอถึงคลิปที่10แล้วครับ ไปมาคลิปนี้แหละครับนรกอะ เราจะไปสำรวจกันก่อนว่านรกมีอะไรบ้างครับผม โอ้โห โอ้โห ขุดอะไรไปก่อนเลยครับ โอ้ปากกาโฮ ผมรู้แล้วครับว่าพรุ่งนี้ วันนี้ผมจะลง2คลิปนะครับเพราะ อีกคลิปหนึ่ง อู้อู้อู้ชิบหายแล้วไง ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วไง เลิกสิอู้ชิบหายแล้ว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  อู้อู้อู้มันเผาตัวนรกแล้วครับตอนนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับซื้อกันทุกเดย์อย่าลืมคิดถึงผมบายครับ